สวัสดีครับ อีกแล้วครับ เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้เราก็ เดินเข้าป่า ชึบมาให้ดูปึ๊บ มีใครรู้ไหมครับว่านี่คือผลไม้อะไร เนี่ย ชึบ มีใครรู้บ้างครับว่ามันคือ ลูกอะไร ชึบ โอ้เข้ามาป่าจริงนะฮะ ดูเรา เข้ามาป่า โอ้ นี่คือลูกอะไรครับ นี่ก็มีครับ นี่มีใครรู้ไหมครับว่านี่มันคือ ลูกอะไร นะครับอันนี้ เป็นป่าจริงๆนะเราเข้าป่านะ วันนี้เราไปเป็นคนป่า เราพาชมป่านะฮะ ปึ๊บโอ้โหนี่เต็มเลยครับ เนี่ย อันนี้แค่ปีนี้แค่นิดนิดเดียวนะฮะ ปีนี้มันนิดเดียวมันไม่เยอะ แต่ว่าก็ อยากถามเราว่ามีใครรู้ไหมครับว่ามันคือ ผลไม้อะไรมันคือลูกอะไร นะครับ โอ้โห เราเจอของดีเขาแล้วครับ ใครเห็นไหม มีใครเห็นไหมครับอะไรครับ เนี่ยมีใครเห็นผมเหมือนผมไหม เนี่ย เดี๋ยวซูมให้ดูครับ อะไรครับรังอะไรเนี่ยอยู่ รังอะไรอยู่ต้นไม้ครับ นี่คือรังอะไรครับ ฮึบ โจทย์นะครับตั้งโจทย์ให้เรา ให้ทุกท่านได้ คิดนะครับว่าคืออะไร เจอของดีเขาแล้วครับ โอ้ ตัวนี้ มี เยอะเหมือนกันฮะ เป็นป่าเลยฮะ ผลไม้ป่าของแท้นะฮะโอ้โหดูดิ เป็นพวงเป็นพวงโอ้โห เนี่ยใครรู้ว่าลูกอะไร ให้ทุกท่านทายอ่ะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้คือให้ทายครับว่าคือลูกอะไร ฮึบ สีเหลืองๆนะฮะ สุกจะเหลืองนะฮะเวลาถ้าดิบจะสีเขียวเขียว ตอนนี้เราก็ชมป่านะฮะไปเรื่อยๆนิดหน่อย เดี๋ยวเราก็จะออกไปแล้วฮะกลัวแล้วฮะมืดแล้ว อันตราย เดี๋ยวเราก็ มาดู เจ้านี่ นี่ครับ โอ้เยอะเลยสิดูสิ โอ้โห ลูกอะไร นะฮะเก็บไว้ เป็นคำถาม รังอะไรครับพี่น้อง ว้าวไปก่อนครับ น่ากลัว น่ากลัวครับไปละ ออกจากป่าแล้วครับ อันนี้เรากำลังเดินทางออกจากป่าฮะนี่ก็ป่าจริงฮะ ป่าจริงๆเลย ไม่ใครทราบว่านี่คือต้นอะไร นะฮะเอ๊ะต้นอะไรนี่ต้นอะไรนะฮะ โอ้โหเราทะลุออกมาข้างนอกแล้วครับ จะดูไปข้างในเหมือนเดิม ดูไปจากข้างในนะโอ้โห ดูนะฮะ ฮึบ นี่ป่าอะไรป่าดงดิบหรือเปล่า โอ้โห ไปละ เดินกลับฐาน ก็ ทุกวันอยู่กับธรรมชาตินะครับ วันนี้ใช้ธรรมชาติบำบัด นี่พัดลมไม่ต้องใช้นะฮะ อยู่ นี่ชุบปูอะไรนี่ เป็นอะไรที่ไม่รู้ รกนะฮะ แต่ว่า เราไม่ต้องใช้พัดลมนะอยู่แต่นี้ สบายนอนได้ก็คือนอนได้กลางวันนอนได้ครับ ไม่เหมือนอยู่บ้านนะ บนบ้านนี่นอนไม่ได้เนี่ย ไปไหนแล้ว เฮ้ยตัวอะไร เฮ้ยตัวอะไร เฮ้ยเจออีกแล้ว เฮ้ยมันคืออะไร คือตัวอะไรครับพี่น้องครับ เฮ้ยมันออกมาแล้วครับ สูงใกล้ครับสูงใกล้ครับมันคือตัวอะไรครับ นะเดี๋ยวผมซูมก่อน ปึ๊บ คือตัวอะไรครับ ชึบ โอ้โห โอ้ ไม่ดีกว่า โอ้ ตาย ตาย ตาลาย ขอโทษด้วยครับ ตาลาย อ๋อ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะฮะ ช่องอาทร Official นะครับ สวัสดีครับ